สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Marvel Snap หรือไม่อยากเติมเองในราคาแพง ผมขอแนะนำร้านเจ๊น้ำการค้านะครับ เติมเกมราคาถูกปลอดภัยต่อ ID รับประกันทุกแพ็คไม่มี refund แน่นอนครับ แถมถูกกว่าเติมเองอีกด้วยนะ ก็สวัสดีชาว Marvel Snap ทุกคนด้วยนะครับในวันนี้นะครับเราก็จะมีซีซั่นพาสใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นซีซั่นพาสที่ชื่อว่า Savage Land นั่นเองหรือดินแดนป่าเถื่อนนั่นเองนะครับอ่ะ ตัวแรกหลักๆเลยนะครับที่เราจะได้นะครับถ้าหลังจากที่เราซื้อแล้วเราก็จะมี Zabu ครับ มี Zabu นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพื้นหลัง 2 อันนะครับ อันนี้สวยนะ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่มาดูข้างล่างครับ Variant ครับ เป็น Storm โอ้โห แบบยุคแบบป่าเถื่อนนะครับ Zabu นี่ก็คือดิบเถื่อนนะ สุดยอด ก็คาซานั่นเองครับ แล้วก็มาพร้อมกับ กรอบอะไรนะ อวตารนั่นเองนะครับ อ่ะโอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่เราต่อไปเราจะไปโฟกัสที่ Zabu นั่นเองนะครับ ว่ามีเอฟเฟกอะไรบ้างนะครับ ซึ่ง meta เปลี่ยนแน่นอนนะครับ ซึ่งเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยครับ อ่ะนะครับ มาดูครับ Zabu นะครับ Marvel Snap Card นั่นเอง ซึ่ง Zabu เนี่ยนะครับ มีเอฟเฟกต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง การ์ดค่าร่าย 4 ของคุณนะครับ จะมีค่าร่ายลดลง 2 ขั้นต่ำก็คือ 1 นั่นเอง ซึ่ง การที่เราลงตัวนี้ไปนะครับ ก็จะทำให้การ์ดค่าร่าย 4 เหลือแค่ 2 นะครับ หลังจากนั้นใน turn ที่ 4 เนี่ย เราก็จะเล่นการ์ดค่าร่าย 4 ได้ถึง 2 ใบเลยนั่นเอง turn 5 ก็อีก 2 ใบนะครับที่เล่นได้ ถ้า turn 6 เล่นได้ 3 ใบนะครับ ถ้าเราใช้ร่วมกับเซรานั่นเอง ซึ่ง โกงชิบหายนั่นเอง โกงมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดู deck กันบ้าง การจัด deck ของ Zabu นั้นมีอะไรบ้างไปชมกันได้เลยครับ ตัดภาพมาที่ deck แรกนะครับ ก็คือ Zabu Moon Girl Double Down นั่นเองนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับ เราก็จะมี Iceman Zabu นะครับ วองวองนี่คือ meta นี้มาแน่ๆ บอกเลย มีวองนะครับ Spider-Man Drax Jessica Jones นะครับ Moon Girl Rescue Strong Guy นะครับ Hellcow Rock Slide Sera ซึ่งเซราเนี่ยครับจะมาช่วยทำให้การ์ด จากนี้นะครับ การ์ดค่าร่าย4ทั้งหมดเนี่ยเหลือแค่ 1 ใน turn สุดท้ายนั่นเองนะครับอ่ะ หลักๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการ combo กันก่อน อ่ะก็คือหลักๆ deck นี้นะครับ เราจะใช้ หลังจากที่เราลง Zabu นะครับ เราจะใช้เป็น Moon Girl นะครับ ในการ เพิ่มค่า เอ้ยเพิ่มการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับขึ้นมา ซึ่งแต่ละใบนี่ตอนแรก Drax นี่ดูไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันค่าได้4แล้วมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ตอนเนี้ย ผมว่ามันคุ้มแน่นอนนะครับ ที่จะได้ใช้นั่นเองนะครับ Rescue Rescue Turn 4 ใช้ยากเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ดค่าได้4ที่แบบใช้ยากๆ Strong Guy Strong Guy นี่ ใช้ร่วมกับ Hellcow นะครับ ซึ่งตอนสุดท้ายเนี่ยเราก็น่าจะใช้ Hellcow ปิดท้าย เพราะว่าการ์ดทั้งหมด ก็จะเหลือ0นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็น Strong Guy เนี่ยที่เพิ่มพลังบวกเป็น 10 ใช่ไหมบวก 6 นะครับ อ่ะโอเค Drax ได้เล่น Spider-Man นี่เอามาปิดตอน turn ที่ 4 ก็ได้นะ ถ้ามี Moon Girl แล้วปิด 2 turn ก็คือเราจะ ได้ชิวๆเลยนะครับ เขาลงไม่ได้ 2 ที่เลยนะ อ่ะโอเค แล้วเราก็เล่น Jessica Jones ด้วยก็ได้นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดู deck ถัดไปดีกว่า Zabu Control นะครับ ก็คือมี Iceman มี Goose Zabu Wave Shang-Chi นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่แบบเอาไว้ควบคุมนั่นนะครับ Control นะครับ Drax นะครับ Enchantress Moon Girl Rescue Rock Slide White Queen แล้วก็ Sera นะครับ ซึ่ง Sera ใช้ใน turn 5 นะครับ อ่ะ โอเค มาดูกันครับวิธีการเล่น combo เนี่ย Goose นะครับ Goose เนี่ย เอฟเฟกของมันคือต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่สามารถลงการ์ด4 5 6 คาร่าย4 5 6 ได้ใช่ไหมครับ อ่ะถ้าเราเล่น Zabu แล้วเนี่ย ซึ่ง Zabu ก็จะช่วยลด การ์ดพวกค่าร่าย4เราก็สามารถจะไปลงในเลนที่มี Goose ได้ ซึ่งเกรียนมากๆครับ ฝั่งเขาลงไม่ได้ แต่ฝั่งเราลงได้นั่นเองนะ อ่ะต่อมานะครับ เราก็จะมี Drax นะครับ Drax เนี่ยเราก็อาจจะเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอาจจะมีค่าได้แค่ 2 ซึ่งก็จะมีพลัง 8 อยู่นะ อ่ะโอเค ต่อมา Enchantress กับ Shang-Chi นะครับ ก็จะเอาไว้แก้ทางนะครับ ถ้าเจอพวกการ์ดต่อเนื่องนั่นเอง อันนี้ก็จะเจอพวกการ์ดที่มีค่าร่ายสูงๆ เอ้ย ไม่ใช่พลังเยอะๆ นั่นเอง ต่อยให้ร่วงนะครับ อ่ะ Moon Girl นะครับ เราสามารถใช้คู่กับ Drax ก็ได้นะครับ ซึ่ง เขาลง 2 เลนเราก็สามารถลง 2 เลนได้นั่นเอง ปึ๊บปึ๊บนะครับ ก็ได้ตัวละ 8 แล้ว อ่ะ ต่อมาครับ Rescue Rescue ใช้ได้เหมือนกันนะ White Queen White Queen นะครับ ก็คือ จะกลายเป็นการ์ด ค่าร่าย2ที่มีพลังเยอะ อ่ะ Rock Slide ก็เช่นกัน turn 5 นะครับ ใน turn 5 เราก็จะลงเป็นเซราไปนั่นเอง ใน turn สุดท้ายเราก็จะโถม การ์ดค่าร่าย4ได้ทั้งหมด หรือเราจะเล่น Wave โอเคนะครับ เดี๋ยวไป deck ต่อไปกันต่อ อ่ะ ก็มาต่อกันใน deck ที่ 3 นะครับ เป็น Dark Red Zabu นั่นเอง ชื่อ deck นี้เท่มากเลยนะ อ่ะ ตัวแรกนะครับ เราต้องมี Korg นะครับ มี Psylocke มี Zabu Darkhawk นั่นเองนะครับ Wong Absorbing Man นะครับ Shang-Chi Crystal Moon Girl Omega Red นะครับ Rock Slide แล้วก็ America Chavez นะครับ อ่ะ มาดูวิธีการเล่นบ้าง ตามที่ผมได้เห็นนะครับ ว่าเราควรเริ่มเล่นอะไรก่อนนะครับ อ่ะ สิ่งแรกเลยที่ผมคิดนะครับ เราจะยังไม่ลง Korg นะ Korg เราจะเอาไว้ในช่วง สุดท้ายนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ลง Psylocke ไว้ก่อนนะครับ หรือจะเล่น Zabu ก็ได้นะครับ มีค่า เท่าๆกันเลย เพราะว่าวองเนี่ย หรือเราจะเล่นไซล็อกก่อนเพื่อให้ได้วองมาก่อนนะครับ หรือจะเล่นซาบู เพื่อลดค่าร่ายวองให้เหลือ 2 นะครับ ต่อมามูนเกิลมูนเกิลเนี่ยเราจะสามารถเพิ่ม การ์ดนะครับ ซึ่งเราจะเพิ่มล็อกสไลด์ก็ได้ ซึ่งจะเป็นแก๊งปาหินที่โคตร บึ้มบั้มเลยนะ อ่ะ มูนเกิลเนี่ย deck นี้นะครับ ตัวชูโรงก็จะเป็นดาร์คฮอคนั่นเอง ซึ่งเราก็จะปาหินไม่รู้กี่ก้อนอะเล่นกับว่องเนี่ย แล้วก็คอกอีก โอ้โห แล้วก็เราก็จะใช้ดาร์คฮอคนะครับ อยู่กับเลนในโอเมก้าเรดนะครับ ซึ่งโอเมก้าเรดบวกพลัง 4 นะครับ ให้กับพื้นที่อื่นนั่นเอง ถ้าพลังเยอะกว่าฝั่งตรงข้าม 10 นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค แล้วเราก็ใช้อเมริกาชาเวสปิดท้ายก็ได้นะครับ หรือจะเอา อ่ะ พูดส่วน Absorbing Man ลืมพูด Absorbing Man นะครับ เราก็จะไปดูทักษะเปิดตัว Rock Slide ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นโคตรมหาแก๊งปาหินนั่นเองนะครับ ซึ่ง Absorbing Man ผมก็ยังไม่มีหรอก แต่ผมเปิดได้ Dark Hawk แหละ ซึ่งเยี่ยม เดี๋ยวไปดู deck สุดท้ายกันนะครับ ว่าเป็น deck อะไร อ่ะ deck นี้นะครับก็จะเป็น deck Zabu Hawk นั่นเองนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับ deck ที่แล้วนะ แต่แบบความ OP มากกว่านะครับ ซึ่งเป็นการ์ด pool 5 2 ใบ deck นี้นะครับที่สำคัญเราต้องมีคอกนะครับ มีซาบู มีดาร์คฮอค จูบิลี่นะครับ ชูรี่ วอง Absorbing Man Rex Strong Guy Hellcow Rock Slide แล้วก็เซรานั่นเองนะครับ ซึ่งเอาไว้ลดใน turn สุดท้ายอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ดูหลักการเล่นนะครับ คอกเก็บไว้เหมือนเดิมครับ เราลงซาบูไว้ก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยจะตามด้วยจูบิลี่ก็ได้นะครับ หรือชูรี่ก็ได้ นั่นเอง แต่ผมว่าชูรี่เก็บไว้ช่วงท้ายๆดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาไว้เล่นกับดาร์คฮอคก็ได้นะ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะลงวองก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Rock Slide นะครับ แล้วก็ตามด้วยคอก แล้วก็อาจจะปิดท้ายด้วยชูรีก็ได้นะ หรือท่านจะเล่นแบบAbsorbing Man นะครับ เหมือนเดิมตามที่ผมแบบ deck ที่แล้วก็ได้นะครับ แต่รอบนี้เราจะใช้เป็น Hellcow ปิดท้ายก็ได้นะครับ เพื่อให้การ์ดบนมือนั้นหมดนั่นเองนะครับและใช้เซราใน turn 5 ซึ่ง turn สุดท้ายการ์ดค่าร่าย4ของเราจะมีค่าร่ายเพียงแค่ 1 เท่านั้นนั่นเอง ซึ่งก็ลงจนหมดนะครับ Strong Guy เราก็จะมีพลังบวก 10 นะครับ หลักๆคร่าวๆ deck ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลืมบอกมีภู5เข้าด้วยนะครับ แต่จะไว้ทำคลิป ที่หลังแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็การเล่นซาบูคร่าวๆกับ deck ซาบูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ